ค่ะ
โอเค
สสยืนซ้อนไหล่กันนะคะสส
ขออนุญาตใกล้ๆนิดนึงครับ
เอาไอ้
จะได้ไม่ต้อง
ใกล้ๆผมตะโกนไม่ได้ตะโกนไม่ได้
standard ถอยอีกนิดเดียว standard ถอยอีกนิดนึง
ใกล้ๆได้นะผมไม่ได้ตะโกน
<laughs>
พร้อมไหมกล้อง ค่ะคุณเศรษฐาค่ะวันนี้หนึ่งในสามแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งอะค่ะก็คลอดลูกแล้วมีเอ่อได้คุยกันอะไรยังไงบ้างไหมคะท่าน
ครับ ไม่ได้คุยส่งไลน์คุยกันนิดนึงครับก็แสดงความยินดีแล้วก็ทั้งทั้ง คุณแม่แล้วก็คุณลูกปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี ก็ให้กำลังใจครับ
ค่ะ
ดีใจครับที่ออกมาเรียบร้อยครับ
ค่ะอย่างวันนี้เองคุณตาค่ะคุณทักษิณก็ได้ทวีตแสดงความยินดีกับลูกสาวอะค่ะที่คลอดคลอดหลานออกมาเอ่อแล้วมีถ้อยคำหนึ่งที่คุณทักษิณบอกว่าจะได้กลับมาเลี้ยงหลานเร็วๆนี้ด้วยอะค่ะท่าน
อ่าใช่ใช่ครับ ครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับนะครับเป็นเรื่องของท่าน
ครับ
ก็เข้าใจความเป็นพ่อความเป็นคุณตานะครับ
ก่อนหน้านี้ที่กระแสความนิยมของเพื่อไทยเริ่มนิ่งขึ้นนะครับ การทวีตของคุณทักษิณนี่ถือว่าเป็นการกระชากเรตติ้งไหมครับ
ไม่ไม่ผมไม่ทราบเลย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้คิดไว้ก่อนนะครับ
ท่านคะก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่ประกาศกลับมาของคุณทักษิณนะคะก็อาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งของเอ่อ กลยุทธ์แลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยด้วยอะค่ะ
อ๋อไม่ทราบเลยครับอันนี้ผมไม่ไม่ทราบเลยผมมุ่งนำเสนอนโยบายอย่างเดียวนะครับ
ท่านค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณประยุทธ์ได้ไปเวทีปราศรัยที่สงขลาค่ะแล้วก็ได้ถามชาวสงขลาว่าอยากได้นักธุรกิจมาบริหารประเทศหรือเปล่า ท่านเห็นความเห็นตรงนี้ยังไงบ้าง
ไม่มีคอมเมนต์ครับ ก็ให้ชาวสงขลาเป็นคนตัดสินให้
อาจอาจจะพูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เป็นเกียรติครับท่านให้ท่านพูดกล่าวถึงก็โอเคครับไม่เป็นไรครับ
แต่นักธุรกิจก็สามารถที่จะบริหารประเทศได้ใช่ไหมคะท่าน
ผมว่าทุกคนนะคนที่เป็นประชาชนที่มีความหวังดีกับประเทศชาติผมว่ามีสิทธิ์ทุกคนครับ จะเป็นพี่น้องเกษตรกรจะเป็นนักธุรกิจจะเป็นข้าราชการ นะครับ
พอเราเห็นคุณแพทองธารคลอดบุตรแล้วเนี่ยครับก่อนวันเลือกตั้งน่าจะเห็นแคนดิเดตทั้งสามท่านมาโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
ก็หวังว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวคอยท่านแถลงข่าวดีกว่าอีกแป๊บหนึ่งท่านแถลงข่าวเองดีกว่าให้เกียรติท่านดีกว่านะครับวันนี้คงให้ให้พักผ่อนหน่อย นะครับเพราะวันแรกเลยเพิ่งคลอดไปเจ็ดโมงเช้า ก็น่าจะยังเหนื่อยอยู่นะครับเดี๋ยวคอยท่านแถลงข่าวดีกว่านะ
จากการปราศรัยเมื่อช่วงเช้านี้ประชาชนส่งข้อความมาค่อนข้างมากทีเดียวว่าเป็นห่วงคุณเศรษฐาที่มีเสียงแหบอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสู้ครับสบายครับไม่มีปัญหาครับเมื่อวานนี้กลับไปจากบุรีรัมย์ก็ไปโรงพยาบาลให้น้ำเกลือมาทุกอย่าง พร้อมครับ ไม่ต้องห่วง
ยังแข็งแรงอยู่อย่างไร
โอ้สบายครับไม่มีปัญหาครับเสียงไม่ดีเท่านั้นครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับสู้ครับวันนี้มาสกลนครก็ มาให้กำลังใจท่านว่าที่สสทุกคน เพราะเขาตักตามทำงานหนักมานะครับยังไงเราก็ต้องมายังไงเราก็ต้องยกจังหวัดครับ
เมื่อวานคุณสุเทพให้สัมภาษณ์ว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เพราะว่าน่าจะมีความสามารถในการต่อต้านระบอบทักษิณนะครับคำว่าระบอบทักษิณมันกลับมาอีกแล้วอันนี้เหมือนเป็นการโจมตีพรรคเพื่อไทยไหมครับ
ผมผมไม่ทราบครับผมทราบแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเรายึดโยงประชาชนเราเอาเรื่องของปากท้องเรื่องเอาเรื่องของสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปเวทีต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียงเสียงจะเบาๆนิดนึง
เบาเบามาก